สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลุงพวกคนบนนะครับเด้อสิพาพี่น้อง ไปเยี่ยมชมฟาร์มหมูป่านะครับเด้อ พิกัดก็อยู่ หมู่สิบหกนะครับ ตำบลศรีพนาอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะ ซึ่งคุณพ่อ นะครับ สมควร นะครับเพิ่น ได้เลี้ยงหมูป่าได้ยินข่าวว่าหลายหลายโตอยู่ครับพี่น้อง บ้านก็อยู่บ่ไกลกันครับ ประมาณจัก ห้าร้อยเมตร แต่ก็ยังบ่ได้เบิ่งไปเบิ่งของเพิ่นเนาะครับเนาะ ผมจะพาพี่น้องไปเยี่ยมชม ครับ เยี่ยมชม หมูป่า ของเพิ่นมันมีจักโตแล้วครับเนาะไปเบิ่ง นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศครับนี่ ตรงให้ทางหน้าครับ นี่ทางครับ ทางไปหน้าทางไปบ้านเพิ่นเลยครับนี่ นี่ครับทางไปบ้านเพิ่น ตามเส้นทางครับบ้านเพิ่น สิมีโบสถ์ศาสนาคริสต์เด้ครับ บอกง่ายเพิ่นเป็นลง เป็นคริสต์นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ บ้านเพิ่น วันฉลองชัย พระพระเยซูเจ้า พระผู้ไทย นี่ครับบรรยากาศโอ้ ช่อง <laughs> ช่องบ้านทุ่งลุงคมเนาะ <laughs> ครับบ้านทุ่งลุงคมอยู่ตรงหน้านะครับอยู่วัดจีพนาหมู่สิบหกนี่ ออกมาเยี่ยมยามถามหาพี่น้องปองปายนะครับอยู่ใกล้กันว่าเลยมาเลยอยู่หันบนช่วงนั้นพันมีหมู <laughs> นะครับตอนวันนี้นะครับว่ามีหมูนะครับ มาสมมติพาพี่น้องมาพบกับเจ้าของหมูคุณพ่อเพิ่นนะครับ คุณพ่อสมควรครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับ ไอ้แนะนำตัวนะครับพ่อ คือพ่อสมควรเนาะ พ่อสมควร
ครับผมชื่อสมควรนะครับ เป็นอาจารย์สอน
ศาสนาครับ
พี่น้องคริสเตียนอยู่นี่นะครับ อยู่โบสถ์คริสต์เซกาบ้านศรีพนาหมู่สิบหกนะครับ
มีโบสถ์นะครับนี่เนาะ
ครับอยู่โบสถ์ครับ
มีโบสถ์เขาที่ตรงมานี่เนาะพี่น้องเขาเนาะ
ครับ
ตอนนี้พ่อพ่อ ไอ้เลี้ยงหลังจากเลี้ยงหมูแล้วมีเลี้ยงยังไงมีไก่มีเป็ด
มีไก่มีเป็ดนะครับ
โอ้มีเป็ดมีไก่หลายเติบเลยเนาะ
ครับเป็ดก็เป็นร้อยเกือบสองร้อยคนละเป็ดนะครับ
เป็นร้อย
ไก่แน่นะครับ
โอ้เศรษฐกิจพอเพียงตัวครับนี่เนาะ เอามาเบิ่งหมูบ่นี่พ่อตอนนี้มีหมูทั้งเบิดจักตัวนี่ประมาณ
มีอยู่หมูสิบห้าตัว
สิบห้าตัวมีพันส้มนี่พันยังไง
มีทั้งหมูแกะหมู
อันนี้หมูพัน ผสมบ่ครับพ่อ
อันนี้ลอกแดงนะครับผสมหมูป่า
ล็อกแดง อ๋อ ล็อกแดง
พ่อกับผมก็บ่ได้เข้าใจเท่าใดดอกก็ได้ข้อมูลมาจาก
<laughs> พ่อสบายเอ
พ่อไหวบ้านท่าดอกคำนะครับเพิ่นแนะนำเพิ่นว่าพับลอก
อ เออ
มันโตเร็ว
แดงนี่มันเป็นหมูผสมหมูป่ามันได้ดีว่าซั่นเราว่า
เออ ครับครับ
มันเลือดสูงเลือด
นะครับมันก็
โอ
สูง้
ใหญ่ไว้โตเร็วนะครับ
เลี้ยงยังไม่ตัวเร็ว
เลี้ยงง่าย
แข็งแรง
เลี้ยงง่าย
นะครับ
บ่โรคไข้บ่ค่อยมีแล้วครับมัน
เออก็เลยไปซื้อนะเพิ่นมาหกตัวนะครับที่แรก
โอ้ครับครับ
ซื้อมาหกตัว ก็เลยมาเลี้ยงลองเบิ่ง
ครับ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 
ก็ใหญ่ไม่ใหญ่ไว้เป็นของเราอยู่นะครับใหญ่
<laughs> ครับใหญ่เลยเนาะ
เพิ่งได้
อายุ
ก็ย่างย่างสามเดือนนะครับเดี๋ยวนี้
โอ้ย
วันที่สี่กับสามเดือนจ้ะ
เลี้ยวอยู่ได้นี่เนาะหมู
เนี่ย
เออ
สามเดือนสามสี่เดือนโอ้เร็วเร็ว
จ้ะ
อาหารนี่ให้ยังครับอาหารยัง
ก
ก็ห้ามนี่ละห้าม
็ พวกหญ้านะครับหญ้าเนเปียและก็ต้นกล้วย
หัวอาหารนำบ่
เอ่อแล้วก็ซอยผักมาต้มใส่ห้ำใส่ข้าวปลายนะครับให้กินนะครับ
โอ้ ครับครับครับสามเดือนกว่าครับพี่น้องครับ
แต่ที่ใครก็เลี้ยงหมูอันขุนอยู่เพราะว่าเคยเลี้ยงหมูขุนลุกนะครับแต่ว่าจะเลี้ยงลองเลี้ยงห้มูป่า
<laughs> โอ ครับครับมันนี้เขาเรียกหมูป่าเนาะครับเนาะอันนี้
อันนี้หมูป่านี่ครับอันนี้เพิ่นว่าหมูป่าก็เลยไปซื้อมาอันนี้ก็ได้
ลูกครึ่งเนาะครับเนาะ
นะครับมาเลี้ยง
ป้าแท้มันเนาะเลือดแท้อยู่รอบในบ้าน
ปลาปลาผสม
ป้าผสม
ปลาผสมแล้วล่ะเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็บ่มันเลือดร้อยดอก
เจ็ดตัวตัว
เจ็ดจ้ะ
อันนี้เจ็ดตัวเนาะ
เจ็ดเป็นสิบเอ็ดนี่นี่อีก
เอ็ดอันนี้สาม
อันนี้สามหมูพันยังครับเนี่ยก็
อันนี้ก็ห้องหมูอย่างแม่
หมูพันเกียหมูแค่โอ้งามตัวนี้เลี้ยง
หมูแคะว่าซั่นหมูแคะ
แต่ว่าเลี้ยงไปเบิ่งตลาดเขาเป็นตลาดอาจจะมีบ่เขาก็ซื้ออยู่เลย
เลี้ยงไว้เบิ่งจ้ะ จากละเด้อ แต่ว่าเห็นว่าเป็นตาแพงเลยซื้อมาไว้
เนาะเห็น เออ คนที่ซื้อไปเลี้ยงอยู่ผมเบิ่ง พ่อซื้อมาตัวน้อยๆบ่ครับนี่ตัวน้อยเลยบ่
อันนี้บ่ได้ถึงเดือนเอามาบางวันที่สิบห้า
โอ้ซื้อมาจากไสครับ
เอามาแต่ขอนแก่น
แต่อันมาจากคีรีขอนแก่นพุ่นนะ
โอ้
มาน้ำหมูเอามา
เอาเอา
ผมไปประชุมไปประชุมไปเห็นก็เลยซื้อเอา
เลี้ยงเลี้ยงไว้เนี่ยฮะ เออหาผมจะได้นำ
จ้ะเอาเลี้ยงไว้
ผมก็อยากอยากเลี้ยงอยู่
จ้ะ
ครับ
อืม
เพราะว่ามันได้
มีมีแม่สองผู้หนึ่ง
เออ
เอาให้เขา
ตลาด ตลาดต่อๆไปมันอาจสิสิดีขึ้น สิดีขึ้น โอ้นี่เลี้ยงไว้เบิ่งเลี้ยงไปเบิ่งก็ได้เนาะครับเนาะมันงามเนาะ อันนี้พันธุ์ ลอกครับเลี้ยงง่ายก็พอปะ
เป็นว่าใหญ่ไว้มันใหญ่ไว้มันโตมันมันเนื้อหลายมันมีเนื้อ
ครับโอ้มาจาก ผมผมกันไปเรียนนั้นพอไหวอยู่ไปราคาของเราพอละก็เลยเลยความรู้มาเรียนน้อยอยู่
เออ
ของเรางามเลยหมูเราก็เลย
จ้ะแต่ว่าเรากำลังจะไปเอาลูกไปเฮ็ดใหม่
งามอยู่ ครับ
เอาสายพันธุ์
ผมมาสิไปเอาของเราละบัดนี้ฉันไปได้ของอันเฮียลุงก่อน
เออ
ของเฮียลุงอยู่นี่ครับโยนนะบ่โยนบ้านยังก็บ้าน เป็นดินเหรอเทข้าน
จ้ะ
คอกไม้ไผ่ธรรมดา
จ้ะแค่ข้านเอามัน
แต่ว่าวังนี้เป็นเทคอนกรีต เทคอนกรีต เทคอนกรีตนี่ มันจะทำความสะอาดง่ายเนาะพ่อเนาะ
จ้ะเอาให้มันกินอยู่เทิงพี่
แล้วลงไปฝุ่นมันสิบ่เหม็นเนาะ
จ้ะให้มันลงไปทายพุ่นกินอยู่เทิง
บาดนี้คอนกรีตกับดินอันไหนมันสิดี
มันก็มีดีทั้งสองอย่าง <laughs> แล้วแต่ผู้ผู้สีนะ
เลี้ยงมาจะเดือนละพ่อนี่พ่อกัน
บ่
ยังไม่มาอยู่เด่น
พอจะได้เดือนนึงนี่เดือนที่สองจ้ะ
บ่ ข้านกับเทไหมเด่น
ครับเทไปเทไป
จ้ะเพิ่งเฮ็ดใหม่ดิ
เออจังว่าอยู่เฮาจะเฮ็ดจังซี่ล่ะ
เออ เออ
คันคันเฮาบ่เทบ่ได้มันสิขุดออกไปเลยนี่รอดออกไปเลยนะครับครับมันขุดเลย
เอ อดูดเลยเหรอ โอ้ เรื่องเรื่องตลาดนี่ผมมีปัญหาผมว่าถ้าเลี้ยงแล้ว
บ่ บ่มีดอก
เออหมูนี่ได้ขายได้ตลอด
บ่มีดอก ที่แต่เฮาสิบ่มีหมูว่าเอามาอัน ให้อันนั่นเลี้ยงให้หลานเบิ่งสะดอกไอ้แค่หน่อยหั่น ว่ามันเป็นตะแพงก็เลยซื้อมาไว้อันให้มันใหญ่ละให้หลาน
เตรียมมาไว้ให้หมู เตรียมมาไว้ให้หมู
มาเบิ่งกิจกรรมเลี้ยงเลี้ยงเป็ดของคุณพ่อเลยสมควรนะครับเนาะ คุณพ่อเพิ่นอยู่ศาสนกิจนี่ เทกานะครับเนาะคุณเป็ดนี่เป็ดปักกิ่งบ่พ่อ
เป็ดเทพ
เป็ดเทศ
ค่ะเป็ดเทพ
โอ้พันธุ์ปักกิ่งอะเนาะครับเนาะ
ค่ะบ่มีปักกิ่งเด้ค่ะมีแต่เป็ดเทพ
เป็ดเทศต่างหากบ่
เฮ้ยคันปักกิ่งไม่สีขาวออก
ต่างหาก
โอ้
ขาว
ค่ะ
เพิ่งตัวผู้ตัวแม่นี่ซับกันประมาณจักตัวครับประมาณ
เดี๋ยวนี้ก็ประมาณร้อยนี่แหละจ้ะ
โอ้ร้อยหนึ่งคุณ
มันหลายขอกขอกเครื่องพุ่นก็อีก
คุณน่ะเต็มเลยครับนี่ ตัวน้อยก็มี
ตัวนี้
อาหารกับห้ำนะครับเนาะ
จ้าต้นต้มผักจ้ะ
ต้มผักห้ำ
เอาผักเอาผักมาแต่ตลาดมาต้มให้กินน้ำบ่ไหว้
โอ คุณน่ะ
ให้กินต้มผักค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งหมองหมอต้มก็ได้
โอ้
ค่ะ
อาหารให้มื้อละจักเทื่อแม่
สองจ้ะ
เจ้าแรง
สองเทื่อบาดนี้เฮาแยก
แยกเป็นรุ่น
แยกอนุบาลเป็นรุ่น
จ้าแยกเป็นรุ่นเอา
ซุ่มน้อยมาเป็นนี้
จ้า อันรุ่นกลางอยู่พุ่น
โอ้เป็นดีเลยรุ่นกลางอยู่บน
เมื่อ
อืม โรคไข้ไข้เจ็บของบริษัทยาอย่างเนาะแข็งแรงเนาะ
บ่ค่ะบ่บ่ได้ฉีดหยังเลย
นะครับโอเค
แต่เธอเมฟักอยู่ทั้งพุ่นอันนี้ก็ไก่
บาดนี้มาทางเพียไก่ได้บาดนี้
ไก่เป็น
ไก่ไก่พื้นเมืองครับนี่
ไก่จ้าไก่พื้นเมืองเฮา
โอ้
เลี้ยงไงบ่ทันดอกอันนี้อะไร
ไก่พื้นเมือง งามเลยนี่ มาทางนี้ไก่ไก่พอพันพอ โอ้กว้างขวางครับไปสถานที่เพิ่นเลี้ยงของคุณพ่อเรา ครับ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 
อันคืออาหาร ตาเรามัน
โอ้ยมองใส่อาหาร
พ่อใหญ่เจ้าพักมาแล้วบ่
ยัง
พักอยู่พุ่น
มาที่เอามาบ้าน
โอ้เดี๋ยวจะย่างไปเบิ้งครับนี่อันนี้เป็นห้ำหน่อยเนาะ ใส่ห้ำไว้ คอกก็เป็นล็อกเป็นล็อกนะครับนี่เป็นล็อก
อันนี้มองมอง
คอกไก่เนื้อคอกเป็ด
มองแม่แม่ฟักกิน
แม่ฟักก็มีคอก
ออกแม่ฟัก
มีที่มีเฉพาะแม่เนาะครับนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้ต้องมีความรู้เติบเลย <laughs> จะเย็นได้เพราะเพราะมีไข่แล้วก็ ได้ลูกแล้วก็เอาเอาพี่แยกพี่อีก
จ้ะ
นะครับเนาะ
อืม
ใช้มองอันอาหารอยู่ไหนก็แม่ดมอาหารอยู่ข้างนอก
อยู่หุ่นพี่ค่ะมามามาได้พี่
พูดครัวผม ไปดีก็ได้
มาเต็มขวด
อยู่บน โอ้อาคารคน อ่ะ
เวลาอาหารก็ได้
โอ้พี่ต้มพร้อม
จ้ะคือเฮาเอาผักมาจากตลาดจ้ะ
ต้ม
นี่โอ้ครับ
เพราะว่า
ค่ะ เฮาเฮาเอาผักมาจากตลาด
นี่มีผักยังครับแม่เนี่ย
ก็มีผักร่วมค่ะ
ผักกะหล่ำผักกาดขาว
ผักร่วมกระลำกระเลิมผักคุณ
จ้ะคันคันเฮาบ่เอามาแต่คันเฮาบ่เอามาแต่ตลาดอันมามาต้มหั่นมันเสียน
มาเขากับมาล่างแล้วก็
สารมันสิมีแม่นบ่ล่ะ
โอ้มันจะมีสารที่เป็นพิษ
หั่น
จ้ะมันสิสารมันโอ้มันมันสิเป็นพิษเฮาก็
เนาะ ต้องล้างซะก่อน
เรียกผมมาว่าสิบ่ให้ได้หั่นกันไอ้ผมบ่ให้ได้ล่าง
โอ
เฮาก็ต้องเอามาล้างซะก่อนจัง
้ เศษเศษผักก่อนครับนี่
ครับครับ
จ้าเศษผักค่ะ
เศษผักมาต้ม
ผมไปที่ตีสี่พุ่นแต่ละมื้อ
ล้างแล้วก็มาต้ม
มาแล้วเขาก็มาล่างนี่เขาก็หั่นนะครับ
เดี๋ยวถาม
พอละ รอน้ำกันนี่ละตอบน้ำกันนี่
มาหั่นต้ม
อันต้ม
มันมีเขาก็เอาใส่ข้าวแหน่จักหน่อย
ไปเขาใส่ห้ำในเบิดนะครับเนาะ
เออใส่ห้ำ
จ้ะ อันนี้ก็ไปใส่ห้ำจักหน่อยเพราะว่าห้ำบ่หลาย
โอ้ เป็นการประหยัดหัวอาหาร
ประหยัดหัวอาหาร
ค่ะ นี่แหละวิธีประหยัดของเฮา
โอ้
คือว่าแต่เป็ดมันก็เป็นร้อยแล้วเนาะเฮาสิไปให้กินแต่ห้ำบ่บ่ไหวหั่นนะ
ครับนี่ เออแมนอยู่ บ่ไหวเนาะ
จ้ะเฮาก็เลยอัน
ประหยัดอาหาร
ต้มพวกนี้ล่ะให้เป็นอาหาร
เออ
เช้าแลงค่ะ อันนี้ก็ข้าวถ้วยเดียวกับพ่อนี่เบิดเบิดคู่โตหั่น เบิด
อืม
ทั้งไก่ทั้งเป็ดทั้งหมูพร้อม กินน้ำกันทั้งหมูทั้งเป็ดทั้งไก่น้ำกันเลย
โอ้อยู่นี่เบิด
แม่นค่ะ
เฮ็ดแล้วเบิด
จ้ะ อันนี้
บ้านนี้แต่ละมื้อก็สิยังมาสอบกันมานี่เนาะ
ค่ะ
แรงเช้าแรงตัวซั่นเช้าแรงเช้าแรง
เช้าแรงค่ะต้องต้มใส่กะละมังไว้เลยไก่
โอ้เขาก็เฮ็ดนำมัน
ค่ะเฮาก็เฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดแนวใหม่ จ้ะ
อืมตอนเช้าเขามาเฮ็ดนี้
เช้าจ้ะ
คือเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดน้ำใหม่ยามมื้อแลงก็กลับมาเฮ็ด ไอ้อาหารอีกเนาะครับเนาะหมุนเวียนกันนี่เนาะ
จ้ะ
อืม
ผักที่พูดครับ
อืมครับ ชื่อตลาดครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องครับหลังจาก นะครับ ผมได้เดินทาง มานะครับเบิ่งกิจกรรมของคุณพ่อคุณพ่วนนะครับก็เห็น เศรษฐกิจพอเพียงของเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วโดยเฉพาะเป็ดไก่นี่ครับแต่หมูเพิ่นก็เฮ็ดประมาณจักเดือนสองเดือนนะครับซึ่งผลผลิต นะครับก็ยังบ่ได้อยู่คิดว่าแต่ว่าก็บ่ทันโดนก็คือสิได้ผลผลิตแต่พวกเป็ดพวกไก่พวกหยังเพิ่นเฮ็ด มาโดนแล้วครับตอนนี้ก็มีหมูมี อ่ามีเป็ดมีไก่นะครับก็ได้รับความรู้จากเพิ่น หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับตอนนี้มีมีมีหมู หมูหมูนี่ยังพันธุ์ดอกบ่ครับตัวหนึ่งเนาะ
พอพันธุ์ยังตัวหนึ่ง
ยังตัวหนึ่งนะครับเนาะ
จ้ะ
แล้วเป็ดไก่นี่ ขายขายได้ตลอด
ขายได้ตลอดค่ะเฮ็ด
เออ
มีมีผู้สนใจก็ได้ตลอด
เออเอาพอพอแนะนำเนี่ยผู้ที่สนใจอยากจะเลี้ยง อ่าอยากจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ มันดีบ่ได้เฮ็ดตัวนี้มีความสุขมีหยังบ่พอจังหน่อย
ครับก็ครับพี่น้องสนใจอยากจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับก็ดีนะครับตามที่ผมได้เลี้ยงมาหลายปีแล้วนะครับก็พอได้ใช้ได้จ่ายน้ำมันอยู่แต่ละเดือนก็บ่ขาดตกเดือนละหมื่นเกือบสองหมื่นแต่ไก่ก็ได้กับเป็ดนี่ครับลางเดือนก็สองหมื่นนะครับได้อยู่ นะครับเขาก็เลี้ยงในที่แหละอาหารพวกเศษผักเศษหยังแล้วก็
ครับ
หาให้มันประหยัดต้นทุนให้กินนะครับแล้วก็หญ้านะครับหญ้าผมก็ทำที่สวนไว้พุ่นนะครับหญ้าหญ้าเนเปียหญ้าอิสราเอลนะครับเขาเอามาถิ่มให้มันกินว่าพื้นหมูก็ได้เป็ดไก่กับต้มพวกนี้พวกเศษผักนะครับให้กิน
โอ้ อืม อืม
นะครับก็อ้วนนะครับอ้วน
อ้วน
คนซื้อไปกินก็ว่ามาแซ่บแท้เป็ดนี่เพราะว่าเอามาแต่ไสมาถามพ่อค้านะครับ
เออครับ
เขาเจ้าก็แนะนำกันก็มาเอากันเรื่อยๆอยู่นะครับอืมแต่ว่าไก่หันกับ
อืม
เดี๋ยวนี้หันบ่พอขายไก่ก็ได้นะครับบ่พอเออนะครับ
เออไก่ขายเลี้ยงบ่ทันเนาะ จักไก่จักเป็ดเพิ่น
จะไก่จะเป็ดกับพอได้ขายได้นั่นจะขายยากอยู่เป็ดกับมันแบบว่ามันหลายเนาะเขาก็ขายไปเรื่อยๆเออเดี๋ยวนี้ก็น้องชายนะครับเพิ่นเฮ็ดร้านอาหารลาบเป็ดเพิ่นก็เที่ยวมาเอาเทื่อละสี่สิบ้ห้าสิบโลนะครับเอาไป
ครับครับ โอ ครับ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 
ผู้อื่นก็มาเอานำนะครับ
ครับนี่นะครับเป็นความรู้เป็น ศาสตร์พระราชานะครับที่ในหลวงเพิ่น ให้เฮาเฮ็ดให้ชาวบ้านเฮาเฮ็ดความพอเพียงนะครับเกิดรายได้เกิดความรู้ นะครับ
แต่ว่าการเลี้ยงนี่คือเขาต้องทำคอกให้ดีนะครับทำเล้ามันให้ดีๆนะครับเขาจะให้มันมา รบกวน
อ
หรือว่ารบกวนืคนใกล้เคียงเขาที่เขาจะให้มันไปรบกวนนะครับเขารักษาให้ดี
ม เออ มันดีนะครับเนาะ
เลี้ยงไว้แล้วนั่นเขานะครับ
นี่คือวงเฮาเนาะ
เอ่อแล้วก็ ขอแนะนำอีกอันนึงนะครับยาฆ่าเชื้อเขาจะขาดตรงนี้นะครับพ่นอ่าอย่างน้อยก็เดือนละเทื่อ
โอ
อ่าพ่นยาฆ่าเชื้อในคอกของเขานะครับเพื่อเพื่อมันจะป้องกันนะครับมันก็ไก่เป็ดไก่ผมบ่บ่ตายนะครับบ่มีตายนะครับหมูตายก็บ่ตายนะครับก็เพราะอย่างเพราะเขาป้องกันมันนะครับอ่ารักษามันนะครับ
้ เออแม่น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  ครับพี่น้องครับพี่น้องสนใจก็ อยู่ที่ อ่าทั้งศาสนากินนะครับหลังหลังรถตัดไปครับหลังรถตัดประมาณทั้งหมู่ที่หก อะไรตำบลที่พนาเนาะครับเนาะ
ครับที่พนาหมู่สิบหก
เอา ทำว่าเข้าใจมื้อนี้ในคลิปนี้ก็มาสอบถามด้วยด้วยตัวคนเองขอขอโทษด้วยพ่อขอโทษ
เบอร์โทร
ศูนย์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สามหกหนึ่งหนึ่งห้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สามหกหนึ่งหนึ่งห้า
ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สาม
ครับพี่น้องโทรมาหาเพิ่นนะครับมาหาเพิ่นมาเยี่ยมยามคุณลูก
นะครับ
มาซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้อหมูน้ำเพิ่นนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับคุณพ่อครับคุณแม่ครับสวัสดีคร
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ